ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by มาโน่โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงคืนวันนี้ เอาเรื่องยังไง Breaking News ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรปฏิเสธเล่นไทยลีกลุยยุโรปต่อไปนะ โดยกันนี้ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรกองกลางห้องเครื่องทีมชาติไทยหมดสัญญากับต้นสังกัดเลสเตอร์ซิตี้ทีมชั้นนำในศึกลีกอังกฤษก่อนจะเป็นเมืองทองทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกไทยลีกเจรจากันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรเพื่อจะเข้ามาเล่นไทยลีกเป็นครั้งแรกล่าสุดนั้นมีการยืนยันออกมาแล้วว่าธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรปฏิเสธที่จะเล่นไทยลีกโดยเจ้าตัวมีแผนค้าแข้งอยู่ที่ยุโรปเพราะต้องการจะพิสูจน์ตนเองต่อไปซึ่งสถานีต่อไปของน้องกันนั้นคือลีกของฝรั่งเศสตอนนี้เจ้าหนูกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรกองกลางทีมชาติไทยวัย ยี่สิบสาม ปีสลัดอาการบาดเจ็บเป็นที่เรียบร้อยอยู่ในระหว่างรอเปิดตัวกับทางต้นสังกัดใหม่ในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้นะผมก็ฝากไปให้กำลังใจน้องกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรในครั้งนี้กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันครับ เอาได้ยังไง Breaking News อุซานฮุนไดออกแถลงการถึงศศลักษณ์ไหประโคนฟูลแบ็กทีมชาติไทย ไม่บินไปเกาหลีใต้เพราะว่าให้อภัยคู่กรณีแล้ว โดยงานนี้จากประเด็นร้อนในวงการลูกหนังเกาหลีใต้สามนักเตะอุซานฮุนไดมีการแสดงความคิดเห็นที่เหมาะไม่เหมาะสมนะฮะกับโลกออนไลน์โดยไปกล่าวพาดพิงถึงศศลักษณ์ไหประโคนฟูลแบ็กทีมชาติไทยของบุรีรัมย์โดยล่าสุดนั้นศศลักษณ์ไหประโคนดาวเตะทีมชาติไทยได้ปฏิเสธคำเชิญบินไปเจอคู่กรณีที่เกาหลีใต้โดยสาเหตุที่ว่าให้อภัยนักเตะทั้งสามคนแล้วโดยนักเตะคู่กรณีทั้งสามคนของอุซานฮุนไดประกอบไปด้วยพักยองอู อีคยูซอง และก็อีมยองแจส่วนความแสดงความคิดเห็นนะครับผมไม่เหมาะสมบนโลกออนไลน์ระบุชื่อของศศลักษณ์ไหประโคนในครั้งนี้ก่อนที่ทางสโมสรอุซานฮุนไดจะแถลงขอโทษศศลักษณ์ไหประโคนจากการกระทำของนักเตะในสังกัดในครั้งนี้ซึ่งนักเตะทั้งสามคนอีมยองเจอีทยูซองและก็พักยองอูถูกลีกอาชีพเกาหลีใต้ตัดสินว่ามีความผิดพร้อมโดนบทลงโทษให้ห้ามลงสนามหนึ่งเกมพร้อมกับปรับเงินอีกคนละสิบห้าล้านวอนหรือ สี่แสนบาทส่วนทางต้นสังกัดของพวกเขานั้นโดนด้วยถูกปรับไปสามสิบล้านวอนหรือประมาณ แปดแสนบาทล่าสุดทางอุซานฮุนไดมอเตอร์ก็ออกแถลงการถึงเรื่องนี้กันอีกครั้งโดยระบุได้นะว่าสโมสรพยายามเชิญศศลักษณ์ไหประโคนมาที่เกาหลีใต้เพื่อจะให้นักเตะของทีมได้ขอโทษต่อหน้าอย่างไรก็ตามฝั่งทางศศลักษณ์ไหประโคนยืนยันว่าเขาได้ให้อภัยนักเตะกลุ่มนี้แล้วโดยไม่จำเป็นจะต้องเดินทางไปพบที่ประเทศเกาหลีใต้หรอกนะนะนะผมเป็นว่างานนี้ก็ถือว่าเข้าใจกันนะครับว่าจบลงด้วยดีเพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันครับ บิ๊กยิมให้กำลังใจชบาแก้ว ยู สิบเก้า ปีก่อนจะลุยศึกชิงแชมป์อาเซียนที่อินโดนะโดยทางนี้นะผมอุปนายกสมาคมเดินทางไปให้กำลังใจทัพชบาแก้ว ยู สิบเก้า ปีก่อนจะไปลุยศึกชิงแชมป์อาเซียนโดยการนี้ทางยุทธนายิมการุณอุปนายกสมาคมเข้าไปดูการฝึกซ้อมพร้อมกับให้กำลังใจกับทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีก่อนที่จะเดินทางไปประเทศอินโดนีเซียวันที่ สี่ กรกฎาคมเพื่อจะเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลหญิง สิบเก้า ปีชิงแชมป์อาเซียนในครั้งนี้ โดยบิ๊กยิมได้เปิดเผยว่าการเดินทางในวันนี้ต้องการมาให้กำลังใจน้องๆนักกีฬาและก็ทีมงานนอกจากนี้ยังได้ร่วมประชุมทีมกับสตาฟโค้ชและก็นักฟุตบอลหญิงด้วยก็ได้แจ้งทุกคนไปแล้วเรื่องหลักๆนะฮะก็จะเข้ามาช่วยการสนับสนุนและก็ดูแลความเป็นอยู่อะไรที่ขาดหรือว่าสิ่งใดที่ทีมต้องการที่จะหามาเติมเต็มเพื่อจะให้ทีมมีความพร้อมมากที่สุดในการเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลหญิง สิบเก้า ปีชิงแชมป์เอเชียที่เมืองปาเรมบังประเทศอินโดนีเซียระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบห้า กรกฎาคมนี้สำหรับโปรแกรมการแข่งขันของทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีที่อยู่กลุ่ม ซี ร่วมกับเมียนมาและก็ฟิลิปปินส์ไว้ดังต่อไปนี้ฟิลิปปินส์พบกับทางไทยวันที่ หก กรกฎาคมเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่สนามแอตแลนติกฟิลด์ไทยพบกับทางเมียนมาในวันที่ สิบ กรกฎาคมเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีณสนามแอตแลนติกฟิลด์ขณะที่รอบรองชนะเลิศนะฮะแข่งขันในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมและรอบชิงชนะเลิศจะแข่งขันในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมกันต่อไปนั่นครับนะแต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอบมากันครับ เอาได้ยังไงค่าตัวชนะยังมากกว่าไทยลีกอีกนะซึ่งอดีตมูลค่าพันล้านปัจจุบันร่วงบานเหลือเพียงแค่ห้าสิบล้านบาทเท่านั้นโดยบอกได้เลยว่าเป็น ยี่สิบ เท่าเลยก็ว่าได้คือตัวเลขของความแตกต่างค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดไทยลีกในอดีตมาจนถึงปัจจุบันนับได้ว่าเป็นตัวเลขที่น้อยที่สุดในรอบ สิบ ปีหลังสุดก็ว่าได้จากการประเด็นสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเรียกสโมสรไทยลีก สิบหก ทีมเข้ามาพูดคุยเพื่อจะหาทางออกลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดฟุตบอลในครั้งนี้ หลังมีผู้ยื่นประมูลเข้ามาที่จำนวนเงินประมาณราว ห้าสิบ ล้านบาทบางเจ้ามียื่นมากกว่านิดหน่อยหรือบางเจ้ายื่นน้อยกว่าตัวเลขดังกล่าวที่ซ้ำไปนี่ถือว่าเป็นตัวเลขที่น้อยกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้มากหลายเท่าตัวเมื่อไปย้อนถึงการประมูลลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดในช่วง สิบ ปีหลังสุดไม่เคยต่ำกว่า สองร้อย ล้านบาทต่อปีซึ่งปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสาม โทรวิชั่นประมูลชนะ หกร้อย ล้านบาทเฉลี่ย สองร้อย ล้านบาทต่อปี ปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบหก โทรวิชั่นประมูลชนะ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทเฉลี่ย หกร้อย ล้านบาทต่อปี ปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบ โทรวิชั่นประมูลชนะ สี่พันสองร้อย ล้านบาทเฉลี่ย หนึ่งพันห้าสิบ ล้านบาทต่อปี ปี สองพันสิบ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง เอ ไอ เอส ชนะประมูลนะฮะอยู่ที่ แปดร้อย ล้านบาทต่อปี และล่าสุดนั้นปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม เอ ไอ เอส ก็ชนะประมูลอยู่ที่ สามร้อย ล้านบาทต่อปี แม้ว่าก่อนหน้านี้มีเรื่องราวฮือฮาอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านเมื่อปี สองพันยี่สิบ เซนต์เอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดนะฮะ บริษัทผลิตรายการทีวีชื่อดัง ประกาศปาดหน้า สิบสี่ คู่แข่งที่ยื่นซองประมูล เตรียมจะทุบลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลไทย จากสมาคมยาวนานถึง แปด ปี คือปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึงปี สองพันยี่สิบแปด โดยมูลค่าในครั้งนั้น ตัวเลขที่เขาออกมาคือ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท หรือหากเฉลี่ยต่อฤดูกาลจะสูงถึง หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท และจะเป็นสถิติใหม่ล้มยักษ์อย่างโทรวิชั่น ที่เคยทำเอาไว้ในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบ คือ หนึ่งพันห้าสิบ ล้านบาทต่อปี แม้ว่าจะมีการจับมือกันของผู้บริหารและพลตำรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแต่สุดท้ายกลับไปไม่ถึงฝันหลังสมาคมออกมายืนยันว่าได้ยกเลิกดีลดังกล่าวเนื่องจากทางเซนต์ไม่ได้ส่งมอบหนังสือค้ำประกันของธนาคารให้ไทยลีกตามเวลาที่กำหนดจนสุดท้ายแล้วดีลสะเทือนฟุตบอลไทยลีกจะรับทรัพย์เข้ากระเป๋าหลักพันล้านต่อปีก็มาเหลือเพียงแค่แปดร้อยล้านบาทจากทาง เอ ไอ เอส ก่อนที่ในฤดูกาลล่าสุดจะเหลือเพียงแค่สามร้อยล้านบาทแต่หากว่าตัวเลขดังกล่าวนั้นน่าจะหายแล้วในรายการนี้ตัวเลขที่ถูกเปิดเผยออกมาเพียงแค่ห้าสิบล้านบาทเรียกได้ว่าเขย่าวงการฟุตบอลไทยถึงกับผงะหงายหลังเงือบกันเลยทีเดียวทำให้ตอนนี้ทางออกของทางฤดูกาลถัดไปที่กำลังจะมาถึงในช่วงเดือนสิงหาคมเป็นไปได้สูงที่ทางสมาสโมสรสมาชิกทั้ง สิบหก ทีมไทยลีกจะเดินทางออกมาจากทางร่มเงาของทางสมาคมร่วมกันบริหารค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดกันเองหลังการโหวตไม่มีทีมไหนคัดค้านเห็นด้วย สิบเอ็ด สโมสรไม่ออกเสียง ห้า สโมสรสุดท้ายจะจบแบบไหนจะไปต่อในรูปแบบใดแฟนบอลไทยอย่างเราเนี่ยคงจะได้แค่เอาใจช่วยและก็รอคอยคำตอบสุดท้ายกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรครับเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันครับ เอาได้ยังไงก่อนเชิญไทยบนเวทีโลกบทสรุปคู่แรกวันนี้ทีมชาติญี่ปุ่นพบทีมชาติตุรกี โดยการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกสองพันยี่สิบสามสัปดาห์ที่สามวันที่สองทีมชาติตุรกีก่อนจะลงสนามพบกับทางทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยโดยวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกสองพันยี่สิบสามเกมที่สองสัปดาห์ที่สามณอินดอร์สเตเดียมหัวหมากประเทศไทยทีมชาติตุรกีพบทีมชาติญี่ปุ่นลงสนามเป็นคู่แรกของวันนี้มีการถ่ายทอดสดทางช่องบัคกะบูทีวีผลปรากฏว่าทีมชาติญี่ปุ่นโชว์ฟอร์มสุดแกร่งสู้กันอย่างสุดมันก่อนจะเป็นทีมชาติญี่ปุ่นเบียดเอาชนะทีมชาติตุรกีไปได้สามต่อสองเซต ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า สิบหกต่อยี่สิบห้า และ สิบห้าต่อเก้า โดยทีมชาติตุรกีมีคิวลงสนามพบกับทางทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยแมตช์ที่สองของสัปดาห์นี้วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่จะถึงนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจพวกเขากันด้วยครับและนี่ก็เป็นคันข่าวพักค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ